สวัสดีชาว OWAISTBOY ครับ กลับมาอีกแล้วครับกับ Sneaker Daily Update เนาะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด มีนาเนาะ แผ่นดินไหวนะครับ ก็เป็นไงกันบ้าง หวังว่าจะปลอดภัย ผมก็ เมื่อตอนบ่ายโมงครึ่งก็คือกำลังเดินกลับจากยิมเว้ย เดินเลียบสะพานข้ามหมู่บ้านแล้วแบบ สะพานมันก็โยกเยกไปมา แล้วผมก็เฮ้ย ตะโกนถามแฟนว่าเธอ ฉันเวียนหัวหรือว่าทำไมมันโยกเยกโยกเยกสรุปคือแผ่นดินไหวครับ ก็ ทุกคนในคอนโดก็ วิ่งออกมาเนาะมันมีสัญญาณเตือนแล้วก็เราก็ยืน กันอยู่ตรงนั้นสักพักแล้วก็ตามอ่านข่าว แล้วก็พอมันเริ่ม เบาลงนิดหน่อยผมก็ขึ้นมาห้องแล้ว เพราะว่าเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงก็มาดูสัตว์เลี้ยงก็ ไม่มีอะไร แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ เหตุการณ์ตึกถล่มแถวจตุจักรด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกัน วันนี้ก็ Sneaker Daily Update เนาะผมมี สาม คู่เช่นเคยที่ ผมชอบมากแล้วก็ มันเพิ่งวางขายกันก็เลยจะมาแนะนำกันครับ คู่แรกก็เป็น ASICS Kayano สิบสี่ อ่า คู่นี้ collab กับ เอส บี เอ้ย ไม่ใช่ เอส บี เอส บี ที จี เออ ถูกแล้ว เอส บี ที จี ก็เป็นแบรนด์ อ่า เสื้อผ้า street ครับ จากสิงคโปร์เนาะเขาทำ collab กับ ASICS ค่อนข้างบ่อย เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาก็ collab Kayano สิบสี่ นี่แหละ สีดำเนาะ เอส บี ที จี ก็ รอบนี้ก็ Kayano เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นสีที่ดูพิเศษมากๆ นี่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยละกัน สีนี้เรียกมัทฉะเว้ยเขาออกมาสามสี มันมีมัทฉะที่เป็นเขียวแล้วก็เขียวอ่อนแล้ว gradient สีขาว แล้วก็มีโฮจิชะที่เป็น gradient สีชาเนาะสีชาแล้วก็สีขาว แล้วก็อีกสีหนึ่งชื่อ ชื่อซากุระ เออเป็นชมพูเข้ม แล้วก็เป็น gradient สีขาวสวยมาก คือมันน่ารักมาก collab ไอ้ Kayano สิบสี่ กับ เอส บี ที จี เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีกระเป๋า signature ของเขาแปะอยู่ด้านบน ซึ่งมันแกะออกได้ แล้วก็ texture texture รอบๆเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็น แผ่นยางที่แบบกันน้ำได้ไว้หุ้มขึ้นมาตรงสีๆที่เป็น gradient เนี่ย เออ เพราะว่าผมเคยจับตัวจริงในตัว collab ตัวที่แล้ว ผมคิดว่าวัสดุน่าจะเหมือนกันเลย เปลี่ยนแค่สี ประมาณนั้น ก็วางขายแล้วครับ ที่เว็บไซต์ Official ของ เอส บี ที จี น้องก็เข้าไปดูกันได้ ราคาก็ไม่น่าแรงมากครับ แต่ว่าสีนี้น่ารักจริง อีกสองสีก็น่ารัก สวยมาก ก็เลยเลือกมาอัปเดตกัน อีกเซตหนึ่งเป็น New Colorway ของอ่า Salomon เอ็กซ์ ที Whisper นะครับ ตัวเนี้ยผมคิดว่าเขาพยายามดันมากๆ แล้วก็คิดว่ามันต้องมาแน่ๆเว้ย คิดว่ามาแน่ แล้วก็ที่ไทยมีขายแล้วมั้ง เห็นมีสีดำ ผมเห็นคนขายมือสองสีดำไม่แน่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาจากไหนครับ แต่ว่าไอตัว Whisper ที่ collab กับ Sandy เหลียงเนี่ย วางขายแล้วที่ไทย เออ อันนี้ก็เป็นคู่สีล่าสุดที่เขาออกมา สวยมาก ผมนึกถึงไอ้นั่นเลยอะที่คายาโนะ collab กับมาเวลอะใช่ไหม ใช่ไหมนะ เนี่ย อันนี้เหมือนไอ้คู่สีสไปเดอร์แมนนั้นมากเลยอะสีแดงขาวเนี่ย นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเล่นหนึ่งของ Salomon ที่ผมคิดว่าเขาน่าจะกำลังดัน แล้วก็มันน่าจะมาสู้พวก เอ็กซ์ ที หก ได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า feel การใส่มันเป็นยังไง แต่เท่าที่ดูก็คือมันน่าจะเรียวๆขายกัน ประมาณนี้ อันนี้ก็วางขายแล้วครับ เข้าไปดูตามเว็บไซต์ได้ แต่ว่าที่ไทยน่าจะยังไม่มี หมายถึง สาม สีนี้เนาะ ประมาณนี้ อีกคู่หนึ่งในรอบนี้คายาโนะสิบสี่อีกแล้ว อันนี้ก็ ASICS Kayano สิบสี่ ครับ อ่า อันนี้ X กับ อ่า แบรนด์อะไรนะ เดี๋ยวผมดูโพยก่อน อันนี้ X กับแบรนด์ที่ชื่อว่า อ๋อ เอ พี ซี Paris นะครับ ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้านี่แหละครับ เสื้อผ้าเขาจะเรียบหรูดูดีมินิมอลหน่อย จะเป็นยีนยีนแล้วก็มีพวกกระเป๋า มีอะไรเงี้ยครับ ก็ เอ พี ซี ก็ Onion เอาเข้ามาขายเนาะไปดูได้ที่ Onion แต่อันนี้เป็น ASICS Kayano สิบสี่ ที่ทำกับ เอ พี ซี Paris นะครับ ก็สวยมาก texture มันเป็นหนังกลับครับ เป็นหนังกลับสีม่วง แล้วก็จริงๆมันมีอีกคู่สีหนึ่งเป็นสีขาวมั้ง แต่ผมชอบอันนี้มาก มันเป็นสีม่วงอ่อนเทาๆ แล้วก็เป็นหนังกลับ แล้วสีพื้นมันใช่มาก นึกถึงรองเท้ากีฬาสมัยเด็กๆอ่ะ เออ ผมชอบ ผมชอบอันนี้มาก อันนี้ก็วางขายแล้ว ใครมีโอกาสได้ซื้อก็ลองดูครับ ผมคิดว่าคู่นี้ถ้าผมเจอผมก็อยากได้ ถ้ามีโอกาสไปเมืองนอกแล้วเจอก็อยากอยากจะเก็บไว้เหมือนกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ เออ เพิ่งรู้ว่ามันคือคายาโนะทั้งสอง ทั้งสองแบรนด์เลยเว้ยที่ collab ASICS นี่ไม่แผ่วนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตรองเท้าที่เพิ่งออกใหม่ที่ผมชอบ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้สาระอะไรไปบ้าง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายครับ OWAISTBOY ครับ